ครับ รวมช่าง channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมา รับชมเครื่องกลึงนะครับพอดีครับว่าผมได้ไปซื้อเครื่องกลึงมือสองมาหนึ่งเครื่องครับ เป็นเครื่องกลึง 3.5 ฟุตนะครับ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ เหตุผลหลักที่ผมไปซื้อเครื่องกลึงมาก็เพราะว่าเวลาผมไปกลึงงาน DIY แต่ละครั้งนะครับ ส่วนมากโรงกลึงเขาก็ไม่ค่อยจะรับครับ เพราะว่าเราเป็นงานเล็กน้อยครับพวกนี้ครับ ถ้าจะรับก็เป็นอาทิตย์ครับต้องรอคิวเขา แล้วแต่ละครั้งในการกลึงก็ไม่จบครับต้องไปแล้วไปอีกครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องซื้อมาใช้เองครับ แล้วจะบอกว่าผมก็กลึงไม่เป็นนะครับ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องกลึงเลยครับ ที่ซื้อมาก็เพื่อจะเอามาฝึกครับ มาฝึกหัดแล้วก็เรียนรู้มันครับ ส่วนหน้าตาเครื่องกลึงผมจะเป็นยังไงกันนั้น เพื่อนๆมาลองรับชมกันดูครับ ครับเครื่องกลึงตัวนี้ก็ขนาด 3.5 ฟุตนะครับ ใช้ไฟบ้านครับ 220 โวลต์ มอเตอร์1แรงม้านะครับ ผมก็ตั้งกล้องนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็ อย่างนี้ครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นความเร็วนะครับ นี่ครับ ตารางความเร็ว นี่ครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นกลึงเกลียวมิลนะครับ ตัวนี้ก็ตารางเกลียวนิ้วนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกเกี่ยวกับ เฟืองกลึงเกลียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นะครับตอนนี้เปิด ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 220 นะครับ รอบต่อนาทีครับ เดี๋ยวผมลองปรับความเร็วดูนะครับ อันนี้ 220 มาลองเป็น 325 ดูครับ นะครับ ตัวนี้ก็325ครับดูสัญลักษณ์ครับที่ตัวนี้ครับสัญลักษณ์นี่ครับ นี่ครับ2ขีดตัวนี้คือ325ครับ นี่ครับ อันนี้คร่าวๆนะครับที่ผมรู้มาครับ เครื่องนี้นะครับ กลึงเกลียวมิล ไม่ต้องเปลี่ยนเฟืองนะครับแล้วก็เกลียวนิ้วเปลี่ยนเฟือง1ตัวครับ เครื่องนี้ก็ ปอกผิว auto ปาดหน้า auto ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ตัวนี้ปอกผิวครับปอกผิว แล้วก็ตัวนี้ปาดหน้าครับ auto ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอฝึกก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำเป็นแล้วก็เดี๋ยวจะมากลึงงานให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่เบื้องต้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนครับ ก็มีหัวจับ6 นิ้ว3จับนะครับ นี่ครับ ยันศูนย์ครับ แล้วก็มีเพลาทะลุ38 มิลนะครับถ้าจะไม่ผิดกับที่ตามที่เขาบอกมาครับครับ นี่ครับเพลาทะลุ ตัวนี้มอเตอร์1แรงม้าครับ220 โวลต์ใช้ไฟบ้านครับแล้วก็ น้ำหนัก500 กิโลครับ เครื่อง 3.5 ฟุตนะครับมือสองครับนี่ครับสภาพแบบว่าโอเคเลยครับ ตอนที่ผมไปดูครับที่เขากลึงให้ดูครับเครื่องนิ่งมากครับกลึงแบบ หาหนักได้เลยครับ ปาดออกมาปุ๊บ ผิวมันวาวเลยครับ แต่ตอนนี้ผมยังทำไม่เป็นครับถ้าเกิดผมทำเป็นแล้วก็จะมากลึงให้ดูครับ นี่ครับ โดยรวมผมก็โอเคครับเครื่องนี้ครับไปเห็นแล้วก็โอเคครับเราเลยซื้อมา ตอนแรกคิดจะซื้อเครื่องกลึงแบบเครื่องกลึงมินิครับกลึงเล็กๆแล้วคุยไปคุยมาบอกว่าถ้าเครื่องกลึงเล็กๆแบบนี้ครับมันใช้งานไม่จบครับเดี๋ยวก็ต้องได้ซื้อเครื่องใหม่อยู่ดีเราเลยตัดสินใจเอาเครื่องนี้เลย นี่ครับ ผมจะตั้งนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาลองปรับความเร็วเพิ่มอีกครับเมื่อกี้325ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะปรับขึ้นเป็น430ครับ ซูมให้เห็นชัดๆครับ นี่ครับ ตัวนี้คือ430ต้องให้ดังแก๊กนะครับต้องให้เข้าเกียร์มันก่อนครับเดี๋ยวมันเฟืองมันแตกครับ น่าจะได้แล้วครับ นี่ครับ ความเร็ว430ครับ นี่ครับ ผมก็ได้แค่เบื้องต้นนะครับพวกนี้ครับส่วนการกลึงการปาดพวกนี้ผมยังไม่เคยลองครับ เดี๋ยวรอให้ผมแบบว่า มีความรู้นิดนึงครับ ทำเป็นกลึงเป็นก็เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูครับ ขออนุญาตปิดนะครับ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับซื้อมาไว้ใช้งานเองครับ ผมว่าคุ้มมากเลยครับเพราะว่าแต่ละครั้งที่ผมไปจ้างเขากลึงเนี่ยครับ ก็ขั้นต่ำก็400-500ครับแล้วก็ไม่จบแค่ครั้งเดียวครับก็ต้องไปเลี้ยวไปอีกครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยครับ นี่ครับ ครับส่วนคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดผมทำเป็นเมื่อไหร่กลึงเป็นเมื่อไหร่ก็จะมากลึงให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็แค่มารีวิวให้ดูครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ